GunFly Channel.
คำเตือน มังงะเรื่องนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านการใช้ความรุนแรง เพศ และภาษา ผู้ชมที่ไม่ชอบความกดดัน หรือเนื้อเรื่องแนวสยองขวัญไม่ควรรับชม และขอให้ผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ในตอนแรกที่เราสังเกตเห็นมัน เป็นเพราะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแปลก เมื่อกี้เราดื่มเจ้านี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันมีบางอย่างแปลกๆ ทั้งหนังสือเล่มเก่าที่เราไม่ได้อ่านมานาน ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะอยู่บนชั้นหนังสือแคบๆ ที่เขี่ยบุหรี่ที่ว่างเปล่า ซึ่งเราจำไม่ได้เลยว่าไปทำความสะอาดมันตอนไหน ประตูที่แง้มออกเพียงเล็กน้อย โดยที่ตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าไปเปิดมันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สาบานได้เลยว่าจะไม่เคยจับหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของเหล่านี้ แต่ว่าพวกมันก็ยังมาอยู่ในสภาพนี้ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวซะอีก หรือว่าบางทีแล้วเราคงจะเหนื่อยเกินไปละมั้ง เป็นเวลากว่า7 ปีแล้วที่เราเริ่มเป็นนักเขียน เหตุผลที่ทำให้เราเป็นนักเขียนต่อไปได้ไม่ใช่เพราะว่าเรามีพรสวรรค์หรืออะไร มันเป็นเพียงแค่ความโชคดีของเราก็เท่านั้น ตัวฉันเองนั้นรู้ดีว่ามันยากมากแค่ไหนสำหรับการที่จะเขียนเรื่องดีๆออกมาสักเรื่องหนึ่ง แม้กระทั่งตอนนี้เราก็อาศัยการเขียนเรื่องสั้นๆยื้อชีวิตไปวันๆจะว่าไปฉันเองก็ยืดเดดไลน์ออกไปทั้งๆที่มันใกล้เข้ามาแล้ว เราเริ่มเขียน แล้วก็ลบ จากนั้นก็เขียน แล้วก็ลบมันอีกครั้ง ไม่มีอะไรที่คืบหน้าเลย ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าปากกาของเรา หรือเพราะว่าชีวิตอันแสนบัดซบกันแน่ อะไรล่ะนั่น ถ่านหมดงั้นเหรอ เดี๋ยวสิ รู้สึกเหมือนมันจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนแฮะ ทั่วทั้งห้องนั้นเต็มไปด้วยเสียงติ๊กตอกของนาฬิกา หรือว่าเราจะเอาเรื่องแบบนี้มาลองจินตนาการดูล่ะ มันเป็นเรื่องราวความรักของผู้ชายคนหนึ่ง กับคนรักของเขาที่เป็นวิญญาณ และใช่เนื้อเรื่องของมันก็เหมือนกับเรื่องทั่วๆไป มันเป็นเนื้อหาที่ใช้กันทั่วถึงกระนั้นเราเองก็ไม่มีเวลามากพอที่จะแก้เนื้อเรื่องใหม่ และเราเองก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องทำมันต่อไป เธอมักจะเป็นคนที่ขี้เล่นเสมอ และบางครั้งเธอก็ทำให้ฉันสนใจเธอโดยการเปล่งเสียงออกมาเบาๆ เธอมักจะ ชงกาแฟให้ฉันโดยที่ฉันไม่ได้ขอ และทำความสะอาดที่เขี่ยบุหรี่เมื่อเห็นว่ามันสกปรก เธอรักที่จะอ่านหนังสือบนชั้นวางหนังสือของฉัน และเอามันออกมาโดยที่ไม่ถามอะไร ซึ่งนิสัยของเธอแทนที่จะใช้ที่คั่นหนังสือ เธอกลับใช้ เส้นผมที่ยาวสลวยคั่นหนังสือเอาไว้ ท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์ก็เป็นสิ่งที่โง่เขลา
ก็เป็นสิ่งที่โง่เขลา เมื่อต้องเผชิญกับ
เมื่อต้องเผชิญกับ
ความกลัว ความหวาดระแวง ความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้น มนุษย์มักจะสูญเสียความเป็นเหตุเป็นผลของตัวเองไป
เธอแอบมองฉันผ่านช่องประตูที่เปิดแง้มเอาไว้
และถ้ามันเป็นจริง
เธอมักจะมองออกมาจากข้างในตู้เสื้อผ้า
ถ้าทุกๆสิ่งที่เขียนมันกลายเป็นจริง แล้ว ทำไมคุณ ไม่เขียนอะไรที่เป็นประโยชน์กับคุณเองล่ะ
และเธอ กำลังมอง ในตอนนี้ เราไม่รู้และไม่เข้าใจอะไรอีกต่อไปแล้ว เธอกำลังมองเรา จากด้านหลัง
เฮ้แปลกมาก หรือเขาจะไม่อยู่บ้านนะ
ถ้าหากว่าตัวฉัน
เฮ้ สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าฉันไม่สามารถที่จะหนีได้อีกต่อไป
มีใครอยู่ไหมครับ
แล้วทำไมฉันถึงไม่
เป็นหนึ่งเดียวกับเธอไปเลยล่ะ
เป็นหนึ่งเดียวกับเธอไปเลยล่ะ
โอ้ ถ้าอยู่คราวหน้าก็เปิดให้ไวกว่านี้หน่อย